ค่ะหากรถนะคะถูกยึดไปแล้วนะคะ แล้วเราอยากที่จะไถ่ถอนคืนนะถามว่าไถ่ถอนได้ไหม จริงๆแล้วไถ่ถอนได้นะคะ ให้เราติดต่อไปที่ไฟแนนซ์ของเราค่ะ แล้วก็ใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอน ทีนี้ในการไถ่ถอนของแต่ละไฟแนนซ์นะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ บางไฟแนนซ์ก็ให้ชำระแค่สองงวด ก็สามารถ ชำระแล้วก็ไถ่ถอนรถกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือนะคะบางไฟแนนซ์ก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าลูกค้าค้างเท่าไหร่เนี่ยลูกค้าต้องชำระยอดทั้งหมดที่ค้างนะคะ พร้อมกับบวกล่วงหน้าไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะไถ่ถอนรถกลับไปใช้ใหม่ได้นะคะ ทีนี้อยากจะให้คนที่แบบอยากจะไถ่ถอนรถคืนนะคะ ก็มีสิทธิ์ในการไถ่ถอนต้องโทรไปสอบถามไฟแนนซ์เลยนะคะ เพราะบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ไถ่ถอนนะคะ รถก็จะถูกขายทอดตลาดตามสิทธิ์ของเจ้าของรถหรือไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็จะมีส่วนต่างกลับมาให้เราจะต้องชำระทีหลังอีกนะคะ